พระเอกหนุ่มคนดัง ลั่น แบบไหนก็ไม่ติด แม้ภรรยาผ่าตัดเอานมออก เป็นคุณแม่ลูกสามสายลุยที่ยังสวยแซ่บไม่เปลี่ยนเลยนะคะสำหรับสาวฮารุสุประกอบ ที่ก่อนหน้านี้เธอได้ตัดสินใจผ่าตัดลดไซส์หน้าอกลง พร้อมเผยว่าน้ำหนักลดมา สิบ โล ต่อด้วยลดไซส์นมให้พอดีตัว ก่อนหน้านี้คือนมบึบบับมาก แม่วัวนมล้นออกมาไม่สมส่วนกับตัวเลยใส่คอลึกนิดหนึ่งก็ดูโป๊ะ ใส่เสื้อตัวใหญ่พางนมก็คือนมพุ่งมาก หาเสื้อผ้าให้พอดีทั้งนม เอว ยากมาก เพราะมันไม่สมส่วนกัน ตอนนี้เปลี่ยนไซส์ให้ลด เปลี่ยนทรงให้ย้อยธรรมชาติ ลดความพุ่งด้านข้างออก ปัจจุบันนมไม่ได้ตั้งจะชนคอแล้วนะพี่ๆ ล่าสุดฮารุได้ออกมาอัปเดตหลังผ่าตัดได้เกือบหนึ่งปีแล้วว่า ไปเอาออกให้ไซส์เล็กที่สุดที่จะเล็กได้ แฮปปี้มากเลย มั่นใจ สวยไม่สวยอยู่ที่คนมองทางด้านสามีกายรัชชานนท์ยังบอกด้วยว่าชอบมากแบบไหนก็ได้รักเมียอยู่แล้ว เมื่อก่อนนี้คือใส่เสื้อผ้าไม่ได้เลย ใส่คอลึกไม่ได้เลย ผมก็ชอบจับเล่นเรื่อยๆของผมอ่ะ